เมื่อหนุ่มนักเขียนที่ชอบแอบจัดนัดกระชับมิตรกับเมียของเพื่อนสนิทแต่ผลจากการกระทำนี้ทำให้เขาต้องเผชิญความปวดร้าวที่คาดไม่ถึงจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอสุดทางรักจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาจอบร้อยเป็ดน้อยกันเริ่มเรื่องมาความอกหักความแค้นความรักคือเชื้อเพลิงที่กำลังสุมไฟอยู่ในใจของเบนดิกเพราะซาร่าซึ่งเป็นผู้หญิงที่เขารักที่สุดและยังเป็นภรรยาของเพื่อนรักในเวลาเดียวกันเธอได้ตัดสะบั้นความสัมพันธ์อย่างไร้เยื่อใยเบนดิกจึงได้ระบายออกผ่านทางนิยายเรื่องใหม่ของเขาที่มีชื่อว่าความเกลียดชังซึ่งเรื่องมันก็มีอยู่ว่าหลังจากที่เบนดิกเลิกติดต่อเฮนรี่กับซาร่าเป็นเวลาถึงสองปีก็มีอยู่วันหนึ่งที่ฝนตกหนักมากเบนดิกได้มาเจอเฮนรี่โดยบังเอิญเขาสังเกตว่าสีหน้าของเฮนรี่ดูเศร้ามากและกังวลเมื่อถามถึงซาร่าเบนดิกก็เลยอาสาจะเดินไปส่งเฮนรี่ที่บ้านพอไปถึงบ้านของเฮนรี่ก็พบว่าซาร่ายังไม่กลับบ้านเฮนรี่จึงชวนเบนดิกขึ้นไปคุยที่ชั้นสองของบ้านเมื่อได้กลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งเบนดิกก็คิดถึงความทรงจำในอดีตที่เขากับซาร่าเคยแอบจัดนัดกระชับมิตรกันลับหลังเฮนรี่อยู่บ่อยๆจากนั้นเฮนรี่ก็จัดการรินวิสกี้ให้กับเบนดิกดื่มและเฮนรี่ก็เริ่มเล่าว่าซาร่าช่วงนี้ดูแปลกไปมากเขาสงสัยว่าเธอจะแอบมีชู้แล้วเฮนรี่ก็หยิบนามบัตรของนักสืบสาวเวทให้เบนดิกดูในตอนนี้เฮนรี่รู้สึกลังเลมากว่าในสถานการณ์แบบนี้ควรจะใช้นักสืบดีหรือไม่แต่เขาก็ไม่อยากทำตัวให้เหมือนสามีขี้หึงเบนดิกก็เลยอาสาจะติดต่อนักสืบให้เองแต่สุดท้ายเฮนรี่ก็ตัดสินใจไม่สืบต่อแล้วก็โยนนามบัตรนั้นใส่เตาไฟทันใดนั้นซาร่าก็กลับมาบ้านพอดีเฮนรี่ก็รีบวิ่งไปหาภรรยาด้วยความดีใจส่วนเบนดิกก็ขอตัวกลับบ้านและในขณะที่เบนดิกเดินสวนกับซาร่าเขาก็ทำเป็นไม่สนใจในขณะที่ซาร่านั้นมองตามเบนดิกด้วยสายตาที่เศร้ามากย้อนกลับไปในอดีตตอนที่เบนดิกได้เจอกับซาร่าครั้งแรกในงานการกุศลซึ่งเบนดิกไปที่นั่นเพื่อที่จะศึกษาชีวิตของเฮนรี่ในบทบาทของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนงานของเขาซาร่าก็ตื่นเต้นและอยากจะไปดูหนังที่เบนดิกเป็นคนเขียนบทแต่ทว่าเฮนรี่งานยุ่งมากๆเขาเลยขอให้เบนดิกพาซาร่าไปดูแทนหลังจากดูหนังเสร็จเบนดิกก็พาซาร่าไปทานมื้อเย็นทั้งสองกินไปคุยกันไปราวกับว่านี่เป็นเดทของพวกเขาจากนั้นเบนดิกก็มาส่งซาร่าที่บ้านเมื่อเห็นว่าเฮนรี่ยังไม่กลับมาทั้งสองก็ไม่รอช้ารีบขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนพอเผด็จศึกเสร็จเฮนรี่ก็กลับมาพอดีทั้งสองรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็จัดฉากทำเป็นคุยกันรอเฮนรี่กลับมาซึ่งพวกเขาก็ทำได้แนบเนียนมากจนเฮนรี่ไม่เอะใจเลยสักนิดตัดกลับมาที่ปัจจุบันเบนดิกก็ไปหานักสืบสาวเวทเพื่อจ้างให้เขาตามสืบเรื่องของซาร่าซึ่งนักสืบก็พอจะดูออกว่าเบนดิกกับซาร่านั้นแอบแซบกันแต่เบนดิกก็พยายามแถบอกว่าที่เขาทำทั้งหมดอยู่ในนามของเฮนรี่สามีของซาร่าและเฮนรี่เป็นเพื่อนรักของเขาในเวลาต่อมาเบนดิกก็ได้รับโทรศัพท์จากซาร่าเธอต้องการจะนัดเจอกับเบนดิกเป็นการส่วนตัวซึ่งเบนดิกก็ตอบตกลงด้วยความเย็นชาแต่เห ลึกๆในใจเขานั้นดีใจมากๆและเบนดิกก็หวนคิดถึงอดีตของเขากับซาร่าที่หอมหวานนอกจากการนัดเดทสุดโรแมนติกแล้วที่เบนดิกไม่เคยลืมเลยก็คือลีลาการดื้อดื้อดื้อดึมที่เร่าร้อนของซาร่าแต่การนัดเจอกันในครั้งนี้ก็ไม่สามารถทำให้ทั้งสองกลับมาคุยกันดีๆได้เหมือนเดิมเพราะเบนดิกพูดจาจิกกัดซาร่าตลอดเวลาซึ่งเขาเชื่อไปแล้วว่าซาร่ามีผู้ชายคนอื่นนอกจากเขากับเฮนรี่ซาร่าเสียใจมากเธอลุกออกจากโต๊ะแล้วก็วิ่งออกจากร้านผ่าฝนไปทั้งน้ำตาในขณะเดียวกันนักสืบซาเวตก็ได้ส่งนักสืบปาคริสและแรนลูกชายของปาคริสไปตามดูความเคลื่อนไหวของซาร่าในตอนเย็นนักสืบก็ได้แวะมาที่บ้านของเบนดิกเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวของซาร่าว่าหลังจากแยกย้ายกับเบนดิกที่ร้านอาหารเธอก็เดินออกมาด้วยความเศร้าแล้วก็ไปร้องไห้อยู่ที่โบสถ์จากนั้นเบนดิกก็กลับไปเขียนงานต่อและภาพก็ตัดไปในอดีตตอนที่เบนดิกกำลังใส่ถุงน่องให้กับซาร่าหลังจากที่ทั้งสองได้ดื้อดื้อดื้อดึมกันเสร็จแล้วเบนดิกก็สารภาพกับซาร่าว่าเขาอิจฉาถุงน่องกระดุมเสื้อผ้าและรองเท้าของซาร่ามากๆที่ได้ใกล้ชิดเธอตลอดเวลาคลั่งรักแล้วหนึ่งถึงแม้ว่าซาร่าจะจัดลีลาดื้อดื้อดื้อดึมสุดเด็ดเผ็ดมันให้กับเบนดิกทุกครั้งแต่เบนดิกก็ยังระแวงว่าซาร่าอาจจะมีคนอื่นนอกจากเขากับเฮนรี่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันและลูกชายของปาคิสก็ได้แอบเข้าไปขโมยโน้ตของซาร่าตามคำสั่งของพ่อทันใดนั้นซาร่าก็กลับมาพร้อมกับชายนิรนามคนหนึ่งแลนก็รีบเข้าไปแอบในห้องน้ำแล้วก็เห็นว่าทั้งสองอยู่ด้วยกันภายในห้องแต่ทว่าไม่เห็นว่าทำอะไรกันเพราะประตูถูกปิดเสียก่อนจากนั้นแรนก็รีบหนีออกมาแล้วก็มารายงานเรื่องนี้กับพ่อซึ่งนักสืบปาคริสก็ได้เอาเรื่องนี้มารายงานให้กับเบนดิกรู้อีกทีพร้อมกับโน้ตที่ขโมยมาได้ซึ่งเนื้อหาในโน้ตซาร่าก็ได้เขียนระบายเกี่ยวกับความทุกข์ที่เกิดจากความรักและนักสืบปาคริสยังบอกอีกว่าลูกชายของเขาตามซาร่าไปที่ถนนซีดาและพบว่าเธอได้นัดเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ตึกแถวๆนั้นและเห็นทั้งสองคุยกันผ่านทางหน้าต่างระเบียงห้องและลูกชายของเขาได้แอบถ่ายรูปเก็บไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นแรนก็นั่งรอซาร่าอยู่ข้างนอกจนเขาเผลอหลับไปจนกระทั่งซาร่าเดินมาเจอแลนนอนหลับอยู่ข้างทางเธอคิดว่าแลนเป็นเด็กเร่ร่อนเธอจึงปลุกและอาสาไปส่งที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะได้เดินทางกลับบ้านเมื่อไม่ได้ข้อมูลว่าชายชู้เป็นใครเบนดิกก็เลยไปหาที่ตึกที่ว่ากับแลนและบอกกับแม่บ้านภายในตึกว่าลูกชายของเขาป่วยต้องการหมอขอเข้าไปข้างในหน่อยแม่บ้านก็ใจดียอมให้เข้าแล้วทันใดนั้นผู้ชายคนนั้นก็กลับมาพอดีซึ่งเขาก็คือบาทหลวงริชาร์ดพอบาทหลวงเห็นว่าเด็กป่วยเขาเลยลองเอามือจับที่หน้าผากบาทหลวงก็จับได้ว่าเบนดิกนั้นโกหกเขาจึงถามเบนดิกว่ามาที่นี่ต้องการอะไรกันแน่เบนดิกก็เลยยอมรับสารภาพและบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับซาร่าพร้อมกับพูดจาจิกกัดบาทหลวงด้วยความหึงหวงเพราะเขาเชื่อจริงๆว่าซาร่ากับบาทหลวงเป็นชู้กันก่อนที่เขานั้นจะพาแลนกลับออกมาหลังจากที่เบนดิกรวบรวมหลักฐานได้เขาก็ได้นัดเจอเฮนรี่เพื่อเอาหลักฐานให้เขารวมถึงรูปถ่ายเพื่อใช้ในการฟ้องหย่าซาร่าแต่เฮนรี่กลับไม่พอใจ ที่เบนดิกแอบจ้างนักสืบลับหลังเขาแล้วหลักฐานทั้งหมดก็ถูกเฮนรี่โยนใส่กองไฟก่อนที่จะเดินหนีเบนดิกด้วยความเสียใจเบนดิกก็ตามไปปลอบใจเฮนรี่ที่ตอนนี้เขานั่งอยู่ที่ม้านั่งท่ามกลางสายฝนและเฮนรี่ก็ได้พูดขึ้นว่าเขารู้เรื่องของเบนดิกกับซาร่ามาโดยตลอดแต่เขาก็เลือกที่จะทำไม่เห็นมันเพราะเขารักซาร่ามากและไม่คิดที่จะเลิกกับเธอเบนดิกก็ยอมรับและขอโทษเฮนรี่พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่ซาร่าบอกเลิกให้เฮนรี่ฟังว่าในวันนั้นในขณะที่เกิดสงครามยิงกันอย่างดุเดือดเบนดิกกับซาร่าได้ซัมมลหากันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาอย่างเร่าร้อนพอเสร็จกิจเบนดิกก็ออกไปดูสถานการณ์ข้างนอกเพื่อเช็คดูว่าจะต้องอพยพหรือไม่เพราะเสียงระเบิดในตอนนี้มันใกล้เข้ามามากๆทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นแรงสั่นสะเทือนทำให้ตึกทั้งหลังเกือบพังทลายร่างของเบนดิกตกลงกระแทกขั้นบันไดอย่างแรงจนเขาแน่นิ่งไปพอเบนดิกได้สติขึ้นเขาก็รีบวิ่งไปหาซาร่าแต่ก็พบว่าเธอกำลังสวดมนต์และไม่สนใจว่าเขาจะเป็นหรือตายอยู่ข้างล่างซึ่งเบนดิกก็น้อยใจอย่างหนักแถมซาร่าก็กลับทำเมินเฉยรีบแต่งตัวแล้วก็บอกเลิกเขาก่อนจะขอตัวกลับบ้านในทันทีในตอนนี้เบนดิกทั้งงงและอึ้งแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากคุยกันเสร็จเบนดิกก็บอกให้เฮนรี่รีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านในเวลาต่อมานักสืบปาคริสก็ได้เอาไดอารี่ที่ขโมยมาจากโต๊ะทำงานของซาร่าเอามาให้เบนดิกเบนดิกก็ได้เอาไดอารี่มานั่งอ่านด้วยความตั้งใจซึ่งซาร่าก็ได้เขียนไว้ว่าที่เธอบอกเลิกเบนดิกก็เพราะว่าในตอนที่เกิดระเบิดซาร่าก็รีบวิ่งลงไปหาเบนดิกทันทีและก็พบว่าเขาได้หยุดหายใจแล้วในตอนนั้นเธอเสียใจมากและรับไม่ได้เลยตัดสินใจวิ่งกลับมาที่ห้องเพื่อที่จะสวดมนต์ขอพรกับพระเจ้าทั้งๆที่ตลอดชีวิตเธอไม่เคยเชื่อในพระเจ้าเลยเธอขอพระเจ้าว่าถ้าเบนดิกฟื้นเธอสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่เจอกับเขาอีกเด็ดขาดขณะที่ซาร่ากำลังอธิษฐานเธอพูดยังไม่ทันขาดคำเบนดิกก็เดินขึ้นมาเรียกเธอทันทีในตอนนั้นใจซาร่าแตกสลายเมื่อรู้ว่าเธอต้องทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้าหลังจากนั้นซาร่าก็กลับไปทำหน้าที่ภรรยาที่ดีเธอตามสามีไปทำงานทุกที่ทั้งในและต่างประเทศถึงแม้ในตอนนั้นหลังสงครามคนในลอนดอนต่างพากันเฉลิมฉลองดีใจแต่เธอกลับเศร้าและคิดถึงเบนดิกทุกวินาทีซึ่งมันก็ทรมานมากๆแต่นั่นก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้เบนดิกมีชีวิตอยู่และเธอก็มักจะระบายความเศร้าด้วยการไปที่โบสถ์และในวันที่ซาร่าได้เจอกับเบนดิกอีกครั้งในรอบสองปีที่บ้านเธอมองเขาด้วยความเศร้าเพราะเธอรู้สึกผิดและคิดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเบนดิกยิ่งในวันที่เธอได้นัดเจอกับเบนดิกที่ร้านอาหารเธอก็ต้องเสียใจมากเข้าไปอีกพอรู้สึกได้ว่าเบนดิกเกลียดและโกรธเธอมากเธอทนอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยรีบวิ่งหนีออกมาแล้วก็มาร้องไห้ที่โบสถ์พร้อมกับต่อว่าพระเจ้าในช่วงหลังซาร่าเริ่มรู้สึกไม่สบายเธอมีอาการไอตลอดเวลาเลยนัดหมอมาตรวจที่บ้านกว่าจะรู้ผลก็คงต้องใช้เวลาสักพักและในวันนี้เธอก็ไปหาบาทหลวงริชาร์ดผู้ซึ่งเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะถามว่าเธอควรจะขอหย่ากับเฮนรี่ดีไหม เพราะเธอเองก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ซึ่งบาทหลวงก็รับฟังพร้อมกับให้กำลังใจเธอให้เธอทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องหลังจากเธอคุยกับบาทหลวงเสร็จในระหว่างทางกลับบ้านก็เจอกับเด็กชายนอนหลับอยู่ข้างทางเธอจึงปลุกแล้วก็พาไปส่งที่สถานีรถไฟและก่อนแยกย้ายกันซาร่าก็ได้อธิษฐานขอให้ปานที่หน้าของแรนหายไปแล้วก็จูบที่แก้มเขาไปหนึ่งทีพอกลับมาถึงบ้านซาร่าก็เขียนจดหมายเพื่อสารภาพถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเบนดิกและจะขอหย่ากับเฮนรี่แต่ทันใดนั้นเฮนรี่ก็เดินมาแล้วก็ขอร้องให้ซาร่าอย่าทิ้งเขาไปเหมือนเฮนรี่จะรู้ว่าซาร่าจะขอหย่ากับเขาในเร็วๆนี้และนั่นก็ทำให้ซาร่าเปลี่ยนใจไม่หย่าหลังจากที่เบนดิกได้อ่านไดอารี่ของซาร่าจบก็ทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เธอทำแล้วก็โทรไปหาซาร่าที่บ้านแต่ซาร่าปฏิเสธที่จะคุยด้วยเบนดิกวิ่งตามหาเธอไปทุกทีจนมาเจอซาร่าอยู่ที่โบสถ์และนั่นก็ทำให้ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันสุดท้ายในคืนนั้นเบนดิกกับซาร่าก็ทนแรงปรารถนาไม่ไหวทั้งสองพากันไปที่บ้านของเบนดิกแล้วก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันอย่างเกรี้ยวกราดหลังจากเสร็จกิจทั้งสองก็นอนจูจีคุยกันอยู่บนเตียงทันใดนั้นเฮนรี่ก็ได้มากดออดที่หน้าบ้านของเบนดิกเหมือนกับว่ามีเรื่องด่วนอะไรแต่ซาร่าก็ขอให้เบนดิกอย่าไปเปิดประตูวันต่อมาเบนดิกกับซาร่าก็พากันหนีไปเที่ยวกันสองต่อสองที่สวนสนุกทั้งสองมีความสุขมากๆทันใดนั้นเบนดิกก็สังเกตว่าเขาถูกนักสืบปาคริสตามถ่ายรูปซึ่งเบนดิกก็คิดว่าเฮนรี่น่าจะส่งเขามาเบนดิกก็เลยเดินเข้าไปคุยกับนักสืบปาคริสแล้วก็ประชดด้วยการเอาใบเสร็จและหลักฐานต่างๆยื่นให้นักสืบและยังบอกอีกว่าอย่าลืมถ่ายรูปให้เห็นชัดๆด้วยจากนั้นเบนดิกก็กลับไปหาซาร่าแล้วก็กอดจูบเธออย่างดุจเดิมที่ริมหน้าต่างภายในห้องพักของโรงแรมนักสืบก็ไม่รอช้ารีบถ่ายภาพรัวๆและในตอนเย็นเบนดิกก็พาซาร่าไปดูการแสดงดนตรีสดแต่ก็เจอกับเฮนรี่ที่ตามมาหาทั้งสองซึ่งเฮนรี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันแล้วเฮนรี่ก็ขอคุยส่วนตัวกับเบนดิกเฮนรี่บอกว่าที่เขาไปบ้านของเบนดิกในวันนั้นเพื่อที่จะต้องการบอกว่าหมอได้แจ้งเรื่องอาการป่วยของซาร่าว่าอาการเธอตอนนี้หนักมากเฮนรี่เสนอให้เบนดิกมาอยู่ที่บ้านของเขากับซาร่าเพราะเขาอยากจะให้ซาร่ามีความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเธอซึ่งเฮนรี่ก็รู้ตัวว่าเขาไม่สามารถให้สิ่งนั้นกับซาร่าได้ดีเท่ากับเบนดิกซึ่งดูเหมือนว่าสองเพื่อนรักตกลงจะร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้ผู้หญิงคนเดียวที่พวกเขารักมีความสุขที่สุดเมื่อบาทหลวงริชาร์ดรู้ว่าอาการป่วยของซาร่าทรุดหนักเขาก็จะแวะมาเยี่ยมแต่เบนดิกก็ไม่อนุญาตเพราะเขายังหึงหวงซาร่านอกจากเฮนรี่แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ซาร่าเลยเฮนรี่ดูแลจัดการอาหารน้ำและยาให้กับซาร่าเป็นอย่างดีจนในที่สุดก็ถึงวันที่ซาร่าต้องจากไปเบนดิกกับเฮนรี่เสียใจ มากๆถึงแม้ว่าพวกเขาจะเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนหน้านี้แล้วในตอนนี้เบนดิกรู้สึกเกลียดพระเจ้ามากๆเพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าพรากซาร่าไปจากเขาถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องการที่จะให้จัดงานศพของซาร่าในแบบคาทอลิกถึงแม้ว่าบาทหลวงริชาร์ดจะอาสามาช่วยก็ตามหลังจากงานศพของซาร่าเสร็จสิ้นนักสืบก็ได้มาหาเบนดิกเขาได้เล่าเรื่องปานที่ใบหน้าของลูกชายเขาหายไปหลังจากที่เจอกับซาร่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆและนั่นก็ทำให้เบนดิกเชื่อว่าพระเจ้ามีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาซาร่าและเฮนรี่ในตอนจบของนิยายเรื่องความเกลียดชังเบนดิกได้เขียนไว้ว่าผมขอให้พระเจ้าลืมว่าผมยังมีตัวตนและขอให้พระเจ้าหันกลับไปปกป้องเฮนรี่กับซาร่าแทนแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ